รายงานผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ชื่อนายทนงศักดิ์ ทินบุตร ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดบาก พัฒนาศึกษา อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ประเภทครูพลเมืองดีต้นแบบ ชื่อผลงาน น้อมนำพระบรมราโชบาย พัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามวิถีพอเพียง โดยใช้รูปแบบคิวป้าโมเดล ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนกุดบาก พัฒนาศึกษาได้น้อมนำการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารครูและนักเรียน มีทัศนคติที่ดีถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี และมีจิตอาสาด้วยหัวใจ วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ ให้เป็นพลเมืองดี และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนการดำเนินการตามกิจกรรม โดยใช้รูปแบบ คิวป้าโมเดล ขั้นที่หนึ่ง Q question คำถามกระตุ้นคิด เพื่อปลูกฝังหลักคิดน้อมนำพระบรมราโชบาย พัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามวิถีพอเพียง ขั้นที่สอง P planning ฝึกคิดก่อนทำวางแผนรอบคอบ ส่งเสริมความสามัคคีเข้าใจความแตกต่าง ขั้นที่สาม A action เรียนรู้ผ่านสถานการณ์จำลอง ชีวิตจริง เข้าใจตนเอง ผู้อื่นและสังคม เห็นอกเห็นใจสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม ขั้นที่สี่ R reflection สะท้อนสรุปผลการเรียนรู้ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย สรุปผลการดำเนินงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ได้ปฏิบัติตามกฎกติกากฎระเบียบของชาติบ้านเมือง เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรม ปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากรเกี่ยวกับการสร้างการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ส่งผลได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ องค์ประกอบที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ประพฤติปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์ ปฏิบัติตนมีจิตอาสา เสียสละรับผิดชอบ และดำรงตนอย่างพอเพียง องค์ประกอบที่สาม การมีอาชีพและงานทำ มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนโครงการกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านอาชีพแก่ผู้เรียน โดยจัดตลาดนัดพอเพียงทุกวันอังคาร ให้นักเรียนได้นำผลิตภัณฑ์และสินค้ามาจำหน่าย ได้จัดทำค่ายทักษะชีวิตสานฝันสู่อาชีพ องค์ประกอบที่สี่ การเป็นพลเมืองดี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความตรงต่อเวลา มีวินัยในการทำงาน เป็นที่ยอมรับเกี่ยวกับด้านเป็นพลเมืองดี องค์ประกอบที่ห้า การมีส่วนร่วมต่อชุมชน มีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน ส่งเสริมการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองในโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา และมีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน องค์ประกอบที่หก นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือรางวัลที่ได้รับการยอมรับ ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ทางด้านความรู้ผู้คุณธรรม การเป็นพลเมืองดี รับการยอมรับจากบุคคลหรือหน่วยงานระดับประเทศ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีจากครุสภา ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ สพทครั้งที่ สิบห้า ห้า ปัจจัยสู่ความสำเร็จ โรงเรียนมีนโยบายในการน้อมนำพระบรมราโชบาย พัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามวิถีพอเพียง ผู้บริหารให้ความสำคัญและสนับสนุนครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบผ่านนวัตกรรมพัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามวิถีพอเพียง โดยใช้รูปแบบ พี พาโมเดล ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนได้ความเข้าใจมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทัศนคติที่ดี ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพให้เป็นพลเมืองดี เจ็ด บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนมีพฤติกรรมแสดงออกถึงความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง มีความยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความรักเอื้ออาทรต่อบุคคลในครอบครัวและชุมชนของตนเอง แปด การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ เป็นคณะกรรมการและวิทยากร อบรมการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ศูนย์การศึกษาพัฒนาที่ยั่งยืนและเศรษฐกิจพอเพียง สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหาร โรงเรียนประชารัฐ ในเครือเซ็นทรัลและ เอส ซี จี ระดับประเทศ ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ประเมินสถานศึกษาพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การประเมินผลงานเชิงประจักษ์ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการครูด้วยจิตวิญญาณ และอุดมการณ์อย่างครูมืออาชีพ และข้าพเจ้าได้ยึดคติประจำใจที่ว่า ทำเพื่อตนเองก็แค่สิ้นใจ ทำเพื่อคนทั่วไปชั่วฟ้าดินสลาย